อ่ะยกที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้น มา มาดีครับพี่เดือน ผมพร้อมบวกครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียดหัวสิครับโกรธครับทำพี่ไม่ได้ครับดูครับขาหลัง ขาหลังพี่เดือน แทง แทงสะกิดเบาๆ หลงรู้ตัวแล้วหลง หลงรู้ตัวแล้วหลง เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
แทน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 ช่อดอกไม้ครับแทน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  <laughs> ของพี่เดือนสีเขียวของน้องดาวสีชมพูขอบพระคุณมากๆนะคะ
กวนพี่ไอ้ตัวแสบ แม่ไปเป็นกรรมการนะแม่ แป้ง เป็นกรรมการไป แสบมาก ฮะ
เอ็ดเขาก็ได้เครียดส้นเสา ไอ้เหี้ยเจ้าบาทน่ะเดือนตีเอาแห้งเลยไป
ซ่า แสบซ่า พี่หลง พี่หลงไปแยกหน่อย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย โอ้ยอ้วน ทำอะไรอ้วน หาเรื่องไปทั่วนั่น นั่น
หาเรื่องกับพี่หลง
หาเรื่องกับพี่หลงอีกเหรอ โอ้ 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 <laughs> หาเรื่องไปทั่ววันนี้
อันนี้ไม่ไม่ต้องโทษพ่อนะ วันนี้พ่อไม่อยู่ทั้งวัน เพิ่งจะเห็นหน้าพ่อพ่อไปอยู่ใกล้พี่หลง พี่ต้องโทษพ่อ ไม่ใช่ความผิดดาวความผิดพ่อ เออ เดือนพ่อเดือนพ่อ
เออ
พ่อหัวน่ะ เออกระชากมือ ดาวย่อมหัวซัก
โกรธโกรธไม่ยอมครับไม่ยอม ไม่ยอมพี่ที่ไหน เล่นแบบภาษาวัยรุ่นนะครับ สิทธิ์ สิทธิ์ดาวมงคลกับสิทธิ์เดือนมงคล สิทธิ์เดือนมงคลอยู่เฉยๆครับ
เอ๊ะ
ทำไมแม่
เฮ็ดพี่บ่ได้ต้นเสาตึมตึมตึม
ทำพี่ไม่ได้ชนเฉาส้นเสา โอ้ แบบนั่นเอง หาเรื่องไปทั่วแม่อย่านะแม่อย่านะครับ อย่านะครับแม่ ผมไม่พอใจนะแม่ อ้าว
เออ
อ่ะ ผมพร้อมบวกครับ
เออ ดาวบอกว่ามึงส่งขึ้นสั่นเถอะวะ หนังเขียนพี่เดือนส้นเสา มันเป็นจังไหนมึง มันเป็นจังไหนบอกแม่มาเบิ้ง มันเป็นจังไหน
หาเรื่องไปทั่วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตุ่ม
เอ้ย
เออฟาดที
เฮ้ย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  เฮ้ย
หาสิหาเคสอย่างยังสันวิทยา
เฮ้ยดูท่า เฮ้ย เฮ้ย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 อย่ามาหาเรื่องกับพ่อนะให้พร้อมบวกนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ย อ่ะยกที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้น มา มาดีครับพี่เดือน ผมพร้อมบวกครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบวกกับพี่เดือนดิ มาใส่อารมณ์อะไรกับพ่อ เฮ้ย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 กัดงวงกัดงวงแล้ว เฮ้ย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 เออ ยังจะเจอคู่ปรับเหมือนพี่เดือนเอ้ย แง่แง่นี่แน่ เสียดหัวสิครับโกรธครับทำพี่ไม่ได้ครับดูครับขาหลัง ขาหลังพี่เดือน แทง แทงสะกิดเบาๆ โอ้โห เฮ้ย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  โกรธให้พี่ชนเสาเฉย เฮ้ยเฮ้ยหาเรื่องพี่หลง เอา ทำพี่เดือนไม่ได้มันหาเรื่องพี่หลงพี่หลงไม่รู้เรื่องอะไรเลย เออเออเออไอ้ย่า พร้อมบวกครับ เฮ้ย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  ก็มาดีครับก็มาดีครับ ก็มาดีครับ พี่เดือนก็มาดีครับ หลงมาช่วยพ่อหน่อย หลง มานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชนเสา เดี๋ยวพี่หลงพี่หลง เอ้ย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  ไอ้ ไอ้ยะ ไอ้ หาเรื่องคนไปทั่ว เฮ้ยเฮ้ยดูท่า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  ดูดูเอียงเอียงเอียงทำได้อยู่ พี่หลง พี่หลง อ้าวแม่ก็ทำเหมือนกันเอาเอา แม่แป้งเป็นไร
แม่ถูกหนีได้บอกแม่แป้ง
เออ โอ้โห วันนี้ทำไม อ้วน เดทถึงขนาดนี้ครับ หาเรื่องคนไปหาเรื่องไปทั่ว เฮ้ยเฮ้ย หลงรู้ตัวแล้วหลง หลงรู้ตัวแล้วหลง เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยยา เตะโดนไม่ไม่ถูกเตะโยงยกขาไปทั่วอ้วน มาสิครับพี่เดือนครับ มาสิครับผมพร้อมบวกครับพี่เดือน
ค่ะวันนี้เรามารีวิวของฝากนะคะ จากผู้ส่งผู้ส่ง จากปราจีนบุรีค่ะ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในคืออะไร โอ้จากพี่แอร์มณีรัตน์แหม
ดูดูดูเบื้องหลังการการรีวิวนะครับ เด็กชายคนหนึ่งนะครับงอน ไม่ได้เล่นกับพี่
จากพี่แอร์ค่ะจากพี่แอร์ เฮ้ย เฮ้ย ดาว เฮ้ย ดาวมันเบามากเลยนะดาว เฮ้ย ดาวมันเบามากเลยอ่ะ ดาวมันเบามากเลย นี่คือช่อดอกไม้จากพี่แอร์แทนแทนแทน แทนแทนแทน แทนแทนแทน เอาไว้ให้เราเสียบนี่
อะไรแม่ เสียบอะไร
เสียบแบงค์
โอ้ไว้ใส่แบงค์อ่ะ ทั้งสองอันเลยเหรอเอามาดูหน่อยสีเอียนหนึ่งหน่อย
พ่อถือก่อนนี่มันต้องดึงออกจากไอ้นี่ไงเพราะว่าพี่แอร์เขารับ มีอะไรข้างในหรือเปล่า
โอ้ยอยากได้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 อ้วนอยากได้ไหมอ้วนเออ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 
นี่มาสองอันครับคุณ โอ้
เดี๋ยวน้องดาวถือหน่อยแม่
สวยไหมสวยไหม
เดี๋ยวน้องดาวถือหน่อย
สวยไหมสวยแทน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 ช่อดอกไม้ครับแทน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  <laughs> ของพี่เดือนสีเขียวของน้องดาวสีชมพูขอบพระคุณมากๆนะคะอะไรกัน <laughs> ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่แอร์สำหรับช่อดอกไม้สวยๆไว้ให้ใส่แบงค์ในงานวันเกิดน้องดาวแน่ๆเลยถ้าจำไม่ผิดนะคะโอ้โหอ้าวน้องดาวจับ น้องดาวจับน้องดาวจับกับพี่ดิอย่าไปดึงตรงนั้นออกโอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาสวยๆสวยๆ
เก็บไปพี่เก็บให้น้องดาว
พี่เดือนต้องมอบให้น้องสิลูก
มาดาวอย่าดื้ออย่าดื้อบน มามามาจับเฮ้ยมาเก็บจับมาจับเออบนจับ จับเอ้ยจับจับมาเออเก็บ
หนูจะดึงดอกไม้ดิ
เฮ้ย
ก็บอกว่าอย่าให้ลูกดึงดอกไม้
เก็บมาเก็บมาเฮ้ยเก็บนะ เก็บนะมา เฮ้ยจับเออจับเออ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 จับตรงนั้นน่ะเออเออจับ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 ดีไม่เอาไม่เอาเจ็บ เออเออเจ็บเจ็บเจ็บเออเจ็บเจ็บเออไป เออโอ้
เจ็บด้วยเก็บถุงด้วยน่ะเจ็บถุงด้วยเก็บถุงด้วย
เอาว่าไปเก็บอะไรอย่างนั้นน่ะ
สวยมากค่ะสวยมากเลย
อันนี้ไว้ทำอะไรนี่
สงสัยจะไว้งานวันเกิดน้องดาวใส่เป็นช่อดอกไม้ใช่
ของชำร่วย นะ
โอ้เอาเอาเสียบไปขึ้นออกจากโต๊ะสีชมพูเมื่อกี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่แอร์